So we should wear our mask and also we have a cover our clothes. And professional camera, please, not allowed in the temple.
So can I do the live in the temple?
In the temple?
Yes, we do a Facebook Live.
With the professional like this, they are not allowed. And can I
It's just a mobile
Yeah, okay, just only the mobile video is allowed.
Okay, thank you, thank you.
Okay. In front of the temple is okay, is allowed. So we visit inside, we need cover our clothes and also we wear mask. Okay.
ตอนนี้เป็นบรรยากาศเราอยู่ที่ Temple ที่วัดนะครับ อยู่ในโซนของไชน่าทาวน์
Nếu vậy thì anh tắt giùm em, anh tắt giùm em đi. Anh tắt ở đây cũng được, tắt luôn.
So we will take a picture outside first, and then we move inside.
We can move inside now.
เขาบอกว่าโซนไชน่าทาวน์เนี่ยมีคนชาวจีนอยู่กว่าประมาณเกือบ2 ล้านคน ใช่แล้วก็มีเป็นแบบมาจากหลายชนเผ่าหลายมณฑล อย่างที่เขาบอกแล้วว่าจะเป็นทั้งแบบว่ามณฑล
Ngay sân
ยูนนานไหหนานอะไรเงี้ยก็จะมาอยู่ที่นี่ส่วนใหญ่รวมถึงนอกจากที่เป็นแบบคนจีนแล้วอย่างเช่นคนลาวคนกัมพูชา
Cái nhưng mà cẩn thận ngay cái đồ giá trị.
คนไทยก็มีบ้างที่มาอยู่บริเวณโซนนี้ไชน่า ทาวน์
Đây là quy định của chùa.
ครับผมวันนี้เขาบอกว่า
Okay, we will move in front of the gate to take a picture and do some filming first, and then we will move inside. Okay, because if we move inside, we can take a photo. Just photo allowed.
บอกเลยว่าทุกคนสวยมากสถานที่สวย มาค่ะถ่ายรูปกันเนาะ
Rồi, được.
Here, here, here. One line here.
Yeah.
Take off the map. นี่ก็จะมาถ่ายภาพก่อนนะครับที่บริเวณ มา โอเคหนึ่งรูปนะ
Rồi, anh vô không? Anh vô đi. Ở đây cô chụp chụp.
Ok, 3, 2,
Ok.
Sorry. 3. Ok, 3, 2, 1. Ok, this one.
Nó đứng giữa này.
Okay. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Okay, one more. Okay. Rồi anh ra cho em chụp mấy
One.
One more. 1, 2, 3. 3, 2, 1. 1, 2, 3. Okay, that's right. Cảm ơn Minh nha.
อยากกินอะไรปะ
Okay, we go inside, please.
เราต้องเข้าไปข้างในอ่ะ ไม่เข้าไปได้ไหม
We go inside, please. So some people go.
Oh my god อากาศเย็นสบายมากเลยค่ะทุกคนต้องบอกเลยว่าที่นี่อากาศดีจริง
พี่โจ
อ่า แป๊บนึงนะ
คืออยากจะรู้ว่าทำไมบ้านเขาเย็นขนาดเนี้ย
ใช่มาแล้วกินข้าวแล้ว
บ้านเขาแบบ
สบายจริงๆเลย
อากาศค่อนข้างที่จะเย็นใช่ไหมคะพี่ชมพู
ใช่แบบอากาศจะเย็นสบายนิดนึงนะคะ
อืม
สังเกตได้จาก
เป็นไรอ่ะ
คนถือกล้องนะคะก็จะ
เขาบอกว่าเป็นแบบที่ช้อปปิ้ง
ดูออกได้เลยว่านี่นายก
ไม่อันนั้นคือแม่คะนิ้ง
มาถึงมาวัดได้
แม่คะนิ้งเกาะหัว ก็จะเป็น
เอาแมสออกเอาแมสออก
feel นั้น
แมสออกเลยไม่เป็นไรโจ
เขาจะถ่ายรูปอ่ะขอพักพี่แป๊บ
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่วัดแห่งหนึ่งนะคะในไชน่าทาวน์
ไชน่าทาวน์
ไชน่าทาวน์เวียดนามค่ะ
เดี๋ยว
ไชน่าทาวน์นี่ค่ะเรา อีกแล้วนะ
นี่ฮาวเหล่าชื่อ หัวสีฮวนชื่อเมี่ยนเปาเหอเมี่ยนเถียว ที่นี่นะฉันชอบกินซาลาเปาแล้วก็ก๋วยเตี๋ยว
ที่นี่ด้วยเหม็นเขียว
ชื่อหมอมันอะไรนะ
เอาไม่พูดด้วย
อ๋อ
ต้องใส่แมสค่ะให้ตายเถอะ
อ๋อ
ยิ้มเข้าไปนะคะคุณพี่พอดีว่ากำลังพูดคุยกับไลฟ์อยู่
ข้างในนะคะก็จะเป็น feel นี้อ่ะหันกล้องไป
แมสไปไหนแล้ว
อ่านกล้องไป
ทำไมเขาทำหน้ายากจังเลย อารมณ์ก็จอยหรอคุณพี่ ขอโทษที่หนูมารบกวน
ทำไมคุณพี่ทำหน้ายากจัง
โอเค
ได้ใช่ไหม
พูด
มอ
มีอยู่มือเดียวเนี่ย
yeah very good
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะ
มา ฉีดแอลกอฮอล์เรียบร้อย
รอเพื่อนๆก่อน
โอ้โห แสบมาก
เดี๋ยวให้ดูข้างในก็จะมีแบบว่า
ให้ดูแบบ
วัดมีความเก่าแก่มาก
ใช่แต่ว่า
แย้มๆก่อนแย้ม
อันนี้ก็เป็นสมัยที่พี่ชมเพิ่งเกิดเลย
ๆอ๋อ
ใช่ค่ะตอนนั้น โอ้โหพี่ชมแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ เกลียดนะ อยู่กับพวกนี้ปวดหัวนะ
เอ้า
จบสิ้นสุดการเล่นแล้วค่ะ
อันนี้ก็เป็นทัวร์ประมาณนี้
ก็เป็นจะประมาณนี้นะคะทุกคนมัน
ค่ะ แล้ว
ก็เดี๋ยวต่อไปอยากจะบอกว่าอันนี้เราก็เดี๋ยวจะพาน้องๆได้ไปกิน
exclusive มาก
Okay, I will take you inside.
ข้าวกัน
เอ้า
ไปกินข้าวกัน
ตกลงเข้าไปเหรอ
เดี๋ยวไปกินข้าวกันเพราะว่าเดี๋ยวหลังจากที่กินข้าวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเป็น free time แล้วเราก็จะแบบเผื่อไปช้อปปิ้งได้
แล้วตกลงเราเข้าไปไหมคะ ทำไมเขาบอกว่าเข้าไป
อยากไม่ถ้าเกิดเธอเข้าเลย
ท่าไหน
ก็คือ อยากจะบอกว่า ของหลายอย่าง
ไม่ทำหน้าเหมือนนกกระเรียน
วันนี้คนที่แต่งตัวแล้วเข้าธีมมากที่สุดก็คงจะเป็นพี่ตีน่า
ใช่
นกกระเรียงครับหนึ่ง
ดูแบบเป็น
คนแม่
fashionista สุด
พี่ตีน่าอย่ามาชี้หน้าหนู
เออ
ตบกันหน้าวัด
คนดู
อ่ะ
เป็นไงล่ะ
คนดูถามฮะเข้าไปแล้วเหรอ
ใช่
เข้าไป
คนดูอยากเข้าไปดูใช่ไหมครับ
ค่ะ เข้าไปแล้วออกมาแล้วค่ะ เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วถ้าจะดูมิสแกรนด์อย่ากระพริบตากระพริบตาเนี่ยออกมาจากวัดแล้ว
อ๋อ ไวมาก
ไวมากค่อนข้างที่จะไว
จะไวเวอร์เลย
ไวเวอร์มาก
For everyone, now we are in the temple in Vietnam and
เข้าแล้วกลับเลย
อะไรนะ
เข้าแล้วกลับเลยเหรอ
เออเข้าแล้วกลับเลยอ่ะ Now we are in the temple in Vietnam. This temple is quite old and ancient here. This is the Chinatown part. This is Ba Thien Hau Temple.
โอเค We move to the bus.
Ba Thien Hau Temple. This is Ba Thien Hau Temple. You can, if you come to Vietnam, if you come to Ho Chi Minh City, I extremely suggest you to come here because it is a beautiful,
It's different from the other
beautiful city and the temple is full of culture.
quarter in Chinatown.
Yes.
It's full of culture, nature, business, and everything in Vietnam is here.
To buy here, have a Bến Thành market nearby.
You can see the economy is quite
You work have a
very good in
wholesale.
Vietnam. If you go to Hanoi, you will get another feeling. But if you come to Ho Chi Minh City, you will get an extremely like fun feelings here, right?
Yes, we have to cross the road now.
ไปข้าม ถนน เอ้ we ข้ามถนนนะคะ
Yeah. It's our most favorite part is crossing the road.
ได้มาขนาดเนี้ย Very talented.
ตีด้วยกล้องเลยสัตว์
ชนเลยก็ได้ฟ้าโห
อุ้ย มีในไลฟ์ดีกว่า
เต็มเต็ม
โหไม่ดูเวลาด้วย
กลัวมากเลยอ่ะ รถน่ากลัวมากอ่ะทุกคนเมื่อกี้
ลืมไปว่าติดไลฟ์อยู่
And I think
แล้วมันค่อนข้างน่ากลัวนะ
Vietnam is quite today.
ดูข้างหลังก็พูดจังเลย ข้างหลังก็พูดจังเลย
With Auntie Charlotte and พี่มารีมา
ขอโทษนะครับเหนื่อยบ้างไหมครับ
ไม่เหนื่อยเลย ให้ดู
And พี่อิงฟ้า here.
And พี่มารี is very beautiful.
โอ้
อ้าว นี่พี่ฟ้านี่หว่า
เห็นไหม
โหแดดโอเค
อ่า
โอเค
เดี๋ยวเพิ่มแสงอะไรอ่ะ
เขาไวมากเลยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เออมันคือนก
คืออะไรอ่ะ
ไม่อ่ะโอ๊ยโทษโทษโทษไม่ให้ดู
What is it คะพี่ฟ้า
เออ
เดี๋ยว
มันคืออะไร
It is the same.
ใจเย็น พี่เพิ่งถ่ายไปยังไม่ทันทำรูปเลย
เออ
พี่มา
อะไร
แรง
ไปลงแล้ว
หรอ
มากพี่ฟ้า
ท่ากะเลียง
แรงมาก
แต่ว่ามันเหมือนกังฟูแพนด้ามาเลยเรามันใส่
เดี๋ยวเราไปเมาส์มอยกันต่อที่ร้านอาหาร
อันนี้คืออะไรใครทำอ่ะแฟนคลับอ่ะ
ใครอยากคุยกับอิงฟ้า เดี๋ยวเราไปเจอกันต่อที่ร้านอาหารนะ
ใครอยากคุยต่อไปเจอกันที่ร้านอาหารใช่ไหมคะพี่แชมป์อ้าว
Yes.
อุ้ยคุณอิงฟ้าเชิญขึ้นรถเลย
เออ
โอเคทุกคนครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปต่อกันที่ร้านอาหารนะครับเดี๋ยวไงเจอกัน
เพราะว่าเดินนำหน้า